โรงแรมเถื่อนเกลื่อนกรุงและเมืองท่องเที่ยว ทุนจีนทุนต่างชาติ กว้านซื้อห้องชุดคอนโด ลักลอบปล่อยเช่ารายวัน ทำเป็นโรงแรมทั้งที่ไม่ใช่โรงแรม ไม่มีใบอนุญาต ตบตาเลี่ยงความผิดทางกฎหมายทุกทาง ไม่ว่าจะจ้างคนเดินกุญแจ แปะกล่องล็อกคีย์การ์ดไว้ตามจุดต่างๆ เรื่องนี้เรื่องใหญ่ค่ะ นอกจากจะรบกวนผู้พักอาศัยคนอื่นแล้ว ยังเสี่ยงเกิดอาชญากรรม และความปลอดภัยที่อาจตรวจสอบได้ยาก ที่สำคัญสร้างความเสียหายมหาศาลให้กับประเทศ วิกฤตโรงแรมเถื่อนกำลังระบาดทั่วเมืองกรุง รวมไปถึงเมืองท่องเที่ยวทั่วประเทศไทย นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกหาที่พักผ่อนได้ผ่านระบบออนไลน์